ฮะกบกินเดือนฮะ
อันนี้เหมือนกับ กบกินเดือนอ๋อเข้าใจ
ฮะฮะ ครับ
คติของคนไทยเราใช้คำว่ากบกินเดือนเนี่ยนะ
ครับ ครับฮะ
ก็หมายถึงความชั่วที่มันมาครอบงำสังคมอันนี้มันไม่ใช่กระดาษสานะอันนี้เป็นคัมภีร์ใบลานมันยากตรงที่ว่า
อืม ครับ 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 ฮะ
เขียนโดยมองไม่เห็น
เออ
เพราะว่ามันเป็นเหล็กแหลม
ฮะ
จานลงไปบนเนื้อใบลานแล้วถึงมันสีมันจะเกิดขึ้นตอนที่เอามินหม้อลูบแล้วก็เช็ดออก
ครับครับครับ ครับอืม
ผิวข้างบนก็ขาวสะอาดส่วนตัวสีดำก็ซึมลงไปอยู่ในตัวหนังสือ
อืม ฝัง ลงไปในนั้นครับครับ
ท่านผู้ชมครับนี่อาจารย์ต้องว่าแล้ว
อันนี้ก็ นี่แหละครับคราวนี้เข้าสู่งานแกะไม้นะครับของลุงอินสนนะครับก็จะเป็นแกะไม้ต้นไม้กำลังจะเติบโตเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อนี่คือต้นไม้
ครับครับครับฮะ
ท่านผู้ชมครับจริงๆงานอาจารย์อินสนเนี่ยขยับได้จับได้เวลาที่ไปที่
แต่ตัดรูปทรง
อาสมศิลป์ของท่านเนี่ยนะฮะ
ครับครับ ครับ
งานของท่านเนี่ยท่านจะขยับให้ดูเลยบอกว่างานของท่านเนี่ยท่านทำเป็นสลักเดือยไม่ได้ใช้ตะปู
ครับครับ ครับ
งานของท่านจะมีความ เคลื่อนไหว
ครับ
นะฮะแต่ตอนมาดูนิทรรศการของจริงไม่ต้องจับนะฮะ
อันนี้ชื่อเหลือแต่ตูด ก็คือล้อเลียนกันผมอยากให้คือลักษณะเสียดสีสังคม
อันนี้เป็นมือเนาะนี่มือซ้าย
มือครับมือ
แต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นก้น
ครับ
นะฮะเหลือแต่ตูดชุดนี้ก็ต้องมาเข้ากับรูป
อันนี้เพราะอันนี้เท้าหมดเลย
อ่ะลานเล่าเลย เดี๋ยวเอารูปภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมดูว่าเอาเฟรมเนี่ยวางกับพื้นก่อนเลยบีบสีใส่ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า มันจะมี อะไรนะปลายนิ้วเท้าใช่ไหม
ปลายนิ้วเท้าแปะอยู่รูด
ปลายนิ้วเท้าเนี่ย จิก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 อยู่นะครับแล้วก็จริงๆถ้าดูให้ดีบางอันก็จะมีปลายส้นเท้านะฮะอันเนี้ยนะครับก็จะมี
ฮะ ฮะ
ขยี้ลงไปนะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็รูปที่หนึ่ง
ครับ ฮะ
อันนี้อยากให้ดูรูปที่สองท่านผู้ชมครับความงดงามของภาพของอาจารย์อินสนเนี่ยมันมาตั้งแต่เบื้องต้นที่อาจารย์เลือกสีที่จะบีบลงไปบนแคนวาสเลือกสีที่จะเป็นพื้นของแคนวาสสีพื้นคือเขียวและอาจารย์ก็เลือกโทนสีต่างๆมันไม่ใช่ว่าอยากจะเอาสีไหนใส่อาจารย์ต้องคิดในใจแล้วมันจะมีทั้งเขียวแก่เขียวอ่อนมีฟ้ามีขาวมีดำมีน้ำเงินต่างๆอาจารย์บีบแล้วก็อาจารย์ก็ใช้เท้าขยี้ออกไปนะครับอันนี้ก็ถามว่าสวยมากนะเดี๋ยวลองไปดูภาพต่อไปอันนี้อาจารย์ทวีก็ยังเป็นเท้า
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับครับ ครับ
ที่วาดด้วยมือ
ครับใช่ครับวาดด้วยมือก็เลยเกิดเป็นให้เกิดเขาเรียกอะไรบทสนทนากัน
อ๋อ
ระหว่างสองเท้า เท้าสองชนิด แล้วก็มาเจอกับตูด
เท้ากระตูด
ล้อมรอบด้วยงานมือแบบเนี้ยบ
งานมือแบบเนี้ยบ
ฮะ
ฮะถ้าอินสนเนี่ยไม่ได้บอกว่าการใช้เท้าวาดรูปเนี่ย
ฮะ
มันเป็นเรื่องไม่สุภาพหรือเป็นเรื่องหยาบคายนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าอาจารย์อินสนเนี่ยเทิดทูนเท้า
ครับอืม
สองข้างของท่าน
ฮะ
และมือสองข้างของท่านมากเลย
ฮะ
ท่านบอกเท้าสองข้างของท่านเนี่ยเป็นเท้าที่พาท่านเหยียบย่ำไปทั่วโลก
อืมครับ
ท่านได้เห็นโลกได้เรียนรู้ได้รู้จักทั้งหมดเนี่ยด้วยเท้า
ครับ ครับ